GMM25 เนี่ยก็คืออยู่ในเครือของ The One Enterprise แล้วก็ strategy ของ The One Enterprise ของเราก็คือ คอนเทนต์เราเป็นเราเป็น content creator และเราก็ทำ idol marketing นะเพราะว่าจากที่คอนเทนต์ที่ มีผู้ชมที่ให้ความสนใจ โด่งดังแล้วก็ popular ขึ้นมาเนี่ย ที่ตามมาก็คือนักแสดงนะครับเพราะฉะนั้นนักแสดงที่ได้มาเราก็เลยเราก็เลยทำการ ต่อยอดไปอีกไปอีกไปอีกแล้วแล้วพอพอมาเจอกันแบบนี้ เราก็เลยมีทั้งคอนเทนต์ที่ เรามีนักแสดงที่โด่งดังอยู่แล้วเป็นที่ชื่นชอบของคนดูอยู่แล้วมาร่วมงานและในขณะเดียวกันเราก็สร้าง ศิลปินหน้าใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อให้เขาเขาโลดแล่นไปไปอยู่ในในใน industry นี้มันก็เลย ผมว่ามันเลยไปไปไปด้วยกันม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 ันเจอกันซะจนตอนนี้สิ่งที่เราโฟกัสมากเลยก็คือ ตัวคอนเทนต์เองแล้วก็ Idol Marketing เพราะว่าเพราะว่าคือมันมันมันใหม่อ่ะมันใหม่เห็นเลยว่าคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ที่เราที่เราจะนำมาเสนอเนี่ยมันมีความใหม่ของมันอยู่นะครับเอ่อ คือมันผมว่า โลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนนะครับ Entertainment ก็เปลี่ยนนะฮะเอ่อเพราะฉะนั้นความหลากหลายนะครับมันมันสำคัญมากๆนะครับแล้วก็เอ่อทำยังไงแล้วเราจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มีคอนเทนต์ที่ ได้ความหลากหลายและมี target group ที่แตกต่างกันออกไปนะครับจะเห็นเลยว่าเนาะเมื่อกี้จะเห็นเลยว่ารายการนี้ก็โอเคโอ้โห รุ่นใหม่มาเลยวัยรุ่นนะครับจะจะบอยกรุ๊ปจะ ในความไอดอลหรืออะไรต่างๆในขณะเดียวกันเราก็มี Golden Song อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะมีเราเราก็มีนักแสดงที่ที่เอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะคอละครก็ก็ เล่นเรื่องไหนก็จะตามดูนะครับในขณะเดียวกันเราก็มีนักแสดงหน้าใหม่ที่เราพร้อมที่จะ เรียกว่าเอามานำเสนอ
ก็คือสอดคล้องอย่างที่พี่บอยว่านะครับ คือเราโฟกัสที่คนดูก่อนนะครับ พอคนดูเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามนะครับ เมื่อก่อนเราจะทำคอนเทนต์ที่แบบอ่ารวมๆกันละครเป็นประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันต้องมี segment มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นละครวัยรุ่น อันนี้เป็นละครเอ่อสำหรับ modern อันนี้เป็นละครสำหรับ mass นะครับ แล้วก็เราไม่สามารถทำละคร ธรรมดาธรรมดาแบบเดิมได้อีกต่อไป เพราะว่าคนต้องการความพิเศษ แม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่ไม่เป็นไรธรรมดาก็ได้แต่คนต้องการความพิเศษ เพราะว่าโลกมันเล็กลงนะครับคอนเทนต์มันทั่วถึงกันหมดนะครับ ถ้าเราทำแบบเดิมเราก็จะไม่ได้อะไร
ก็ ฝาก ทุกทุกท่านนะครับที่ ดูเรามาตลอดหรือว่าใครที่ยังไม่ค่อยได้ดูช่องวัน หรือว่าช่อง GMM25 เปิดมาดูนะครับ เรามีคอนเทนต์ที่หลากหลาย น่าจะมีหลาย ๆ หลาย ๆ คอนเทนต์ที่ตรงใจกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณผู้ที่เคยสนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ครึ่งปีหลังนี้รับรองว่ามีอะไรอัดแน่นให้ชมกัน ให้ดูกันจุใจ แล้วก็ ผมว่ามันมันจะสนุกมาก ๆ เลย